โอเคครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะ หัวข้อสุดท้ายของของที่ครูจะสอนนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับ ความเร็วและอัตราเร็วนะครับ นี่นะครับ อัตรา เร็วใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือความเร็วนะครับ นะสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ความอัตราเร็วกับความเร็วนะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยอัตราเร็วเนี่ยมีสามพยางค์นักเรียน สามพยางค์นะครับอัตราเร็วก็จะคู่เท่ากับระยะทางนะครับ หารด้วยเวลาครับ นะอัตราเร็วนะความเร็วมีสองพยางค์นะครับความเร็วก็จะกลายเป็นกระจัดนะครับ หารด้วย เวลาครับ นะ นั่นก็หมายความว่านักเรียนจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับระยะทางและกระจัดที่เราเรียนมาเมื่อตะกี้นะครับพอสมควรเลยล่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงนี้ก็จบนะครับนี่คือความแตกต่างของอัตราเร็วและความเร็วนะครับ นะโอเคตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเดียวนะคุณครูจะ ยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะครับเป็น นาย C นะครับนาย C เนี่ย เดินทางนะครับเดินทาง ไปทิศตะวันออกนะครับ สองพัน เมตรนะครับ เอานี้ดีกว่า สองพันสี่ร้อย เมตรนะครับ นี่ นาย C เดินทางไปทิศตะวันออก สองพันสี่ร้อย เมตรนะครับ นะ เสร็จธุระนะครับจึง กลับมา ทิศตะวันตกนะครับ อีกสามร้อยเมตรครับ นะเสร็จธุระนะครับจึงกลับมาทิศตะวันตกสามร้อยเมตรนะครับ ใช้เวลาห้านาทีนะครับนี่นะครับ จงหา อัตราเร็วและก็ความเร็วนะครับ มองเห็นไหม น่าจะชัดอยู่นะใช้ เอช ดี นะครับโอเค แล้วก็วาดก่อนครับจุดเริ่มต้นนะครับนาย C เนี่ยใน C นะครับไปทิศตะวันออกคือฝั่งขวามือนะครับปึ๊บ สองพันสี่ร้อย เมตรครับ นะ สองพันสี่ร้อย เมตรและต่อมาเขากลับมาครับ ปึ๊บอีกสามร้อยเมตรครับ เขาอยู่ตรงนี้นะครับนักเรียน ระยะทางได้เท่าไหร่ครับ สองพันสี่ร้อย บวก สามร้อย ครับ กลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย ครับ นะกระจัดได้เท่าไหร่ครับกระจัด กระจัดต้องเข้าใจนะครับว่าระยะเนี่ยจากจุดเริ่มต้นนะครับไปจุดสุดท้ายเห็นไหม นะครับ เหลือ สองพันเอ็ด นะครับเอามาลบกันนั่นเองนะครับ เมตรนะครับ ใส่ทอมมาด้วยอ่ะ อ่าเราก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับโอเคดูนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ระยะทางเราได้เท่าไหร่นะ เขียนด้วยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ครับ หารเวลาเวลาคือห้านาทีนะครับจะใส่ห้าไม่ได้นะเพราะว่าเวลาต้องทำให้เป็นหน่วยฐานนะครับก็คือ ถ้าเป็นวิห้าก็คือคูณกับอะไรครับ ห้าคูณหกสิบได้สามร้อยนะครับงงไหม ไม่งงนะ ไม่งงนะครับตัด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  ในเก้าเมตรต่อวินาทีครับ สามเก้า สามเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับ กระจัดละครับเนี่ยกระจัดเมื่อกี้เราได้ สองพันเอ็ด นะครับ สองพันหนึ่งร้อย เมตรครับ หารด้วย เวลาก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าเอ้ยสามร้อยนะครับก็คือห้านาที ห้าคูณหกสิบได้สามร้อยนะครับ ตึ้ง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  ได้เท่าไหร่ครับสามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดครับ นี่นะครับ สรุปนะครับเราจะสรุปได้ว่าอะไรเอ่ยอัตราเร็วมีค่าเท่ากับเก้าเมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนความเร็วมีค่าเท่ากับเจ็ดเมตรต่อวินาทีนะครับ นะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับอัตราเร็วและความเร็วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำโจทย์ประมาณสิบข้อนะครับส่งท้ายชั่วโมงส่งด้วยนะ เป็นโจทย์ง่ายๆนะพื้นฐานพื้นฐาน สำหรับวิทยาศาสตร์กายภาพพื้นฐานฟิสิกส์นะครับ ซึ่งนำไปต่อยอดในการสอบโอเน็ตได้นะครับ นะจ๊ะโอเคบ๊ายบาย